สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ดูพระง่ายๆสไตล์ต้าเพชรบุรีนะครับ คลิปนี้พบกับเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกะพ้อมนะครับ เป็นเหรียญปาตาเนื้อเงินลงยานะครับ สีสันของการลงยานี่มีหลายสีนะครับ สีแดง สีเขียว สีน้ำเงิน สีขาว มีได้หลายสีนะครับ มาเริ่มกันเลยอันดับแรกพี่เพื่อนสังเกตนะครับ ตัวหลวงพ่อนี่คือฉลุมานะครับ ฉลุมาแปะ เหรียญนี้มีสองส่วน มีหนึ่งส่วนคือตัวหลวงพ่อคงนะครับ อีกหนึ่งส่วนคือเหรียญลงยานะครับ เห็นไหมเดี๋ยวมาเริ่มลงกล้องกันดูนะครับ จุดแรกที่ต้องดูนะครับ สังเกตบริเวณ ในซอกเปลือกตาด้านบนนี้จะมีเส้นคมๆ เส้นเปลือกตามีความคมมากๆนะ จุดที่สอง สังเกตเส้นวิ่งคู่กับร่องแก้มเห็นไหม ในร่องแก้มจะมีเส้นแตกคมๆหนึ่งเส้นเห็นไหม จะต้องคมมากนะครับเห็นไหม นี่ทั้งเปลือกตานะครับ และร่องแก้มต้องคมแบบนี้นะครับ ธรรมชาติความเก่าที่ปกคลุมพวกนี้ เราต้องสังเกตนะครับ ตามซอกเห็นไหมความเก่า ธรรมชาติเหรียญนี้ดูง่ายมากๆเห็นไหม เส้นจีวรพวกนี้ผิวคมมากๆ จุดต่อไปนะครับ การลงยานี่ก็สำคัญนะครับ ดูให้อัดแน่นแบบนี้นะ ยาจะต้องแน่นเนียนตึงนะครับเห็นไหม และธรรมชาติของ การหลุดล่อนไปบ้างนะครับ ธรรมชาติความเก่าของยาก็ต้องดูนะครับเห็นไหม พลิกมาด้านหลังสังเกตสีสันของเงินก่อนเลยนะครับ ต้องเป็นธรรมชาติ เก่าเป็นธรรมชาติ ตำหนิด้านหลังนี่มีหลายจุดที่ให้ต้องจดจำนะครับ เดี๋ยวลงกล้องให้ดูนะครับเริ่มไปที่จุดแรกกลางเหรียญ พี่เพื่อนสังเกตเม็ดไข่ปลาอยู่หนึ่งเม็ดกลางยันนะครับ จะต้องคมมากๆจุดนี้นะครับ จุดต่อไปที่จะดูต้องไล่ลงมาที่พศสองสี่แปดหก พี่เพื่อนสังเกตเส้นแตกพวกนี้นะเห็นไหม เส้นแตกบนเลขสี่ไทย เห็นไหม วิ่งแตกจากขอบยัน ถ้าสวยๆจะคมมาก นี่เหรียญนี้ใช้มาบ้าง แต่ก็ยังมีความคมนะเห็นไหม แต่ต้องบอกก่อนว่าของเก๊มี แต่ของเก๊จะทำไม่ได้คมแบบนี้เห็นไหม อันนี้คมเป็นเข็มเลย เส้นแตกบนเลขแปดหัวนี้ก็ของเก๊ก็มีนะครับ แต่จะไม่คมแบบนี้บอกเลย แต่อีกหนึ่งจุดที่สำคัญนะครับ จุดที่เล็กและควรจะจดจำนะครับ พี่พี่เพื่อนสังเกตหาง หางเลขสอง หางเลขสี่ และหางเลขแปดให้ดีนะครับ ปลายหางจะแตกเป็นปากตะขาบนะ คมๆ ยิ่งถ้าเหรียญสวยๆนี้จะคมมาก เป็นปากตะขาบเห็นไหม เห็นไหมครับ เลขแปด แต่เลขหกนี้จะเป็นเหลี่ยม อ่า เลขหกจะแกะเป็นเหลี่ยมจุดเล็กๆพวกนี้นะครับ ต้องจดจำให้ดีนะ บริเวณนี้จะมีเส้นแตก เป็นเส้นแกะเกินของวงกลมนะ เห็นไหม แกะเลยมาหน่อยเป็นเส้นคมๆ นี่บริเวณนี้เส้นแกะเกินวงกลมเห็นไหม พลิกเอียงดูให้ดีใช่ไหม จะเกิดเป็นเส้นคมๆวิ่ง จะต้องคมมากๆ ตามอักขระตัวยันนี่ก็สำคัญนะครับ การแกะเกินของตัวยันเห็นไหม จะมีความคมมากๆ ยกตัวอย่างรอเรือตรงนี้เห็นไหม มีเส้นแตกคมๆเหน็บอยู่ด้านล่างนะครับ พี่เพื่อนสังเกตให้ดี เป็นรอยปลายมีดคมๆเล็กๆ พวกนี้สำคัญยันตัวนี้นะครับ แกะทะลุเกินมาข้างล่างเห็นไหม เส้นนี้ก็แกะทะลุคมๆเห็นไหม ในยันนี่จะมีขีดขีดคมๆในยันนะ เส้นแตกในพระจันทร์เล็กนี่นะครับ ร่องนี้ต้องมีนะครับ พระจันทร์ใหญ่ด้านบน รอยแกะเกินเห็นไหมรอยแกะเกินด้านขวาคมๆนี่เอียงดูจะมองชัดมากเลยนะ ยิ่งเหรียญสวยจะซ้อนกันเลยนะ จะซ้อนกันเป็นแหลมๆเลยนะครับ รูเจาะจะต้องเจาะเป็นธรรมชาติ เนื้อหาโลหะเงินเก่าเป็นธรรมชาติ จุดสุดท้ายที่เป็นจุดพิจารณาที่สำคัญอีกหนึ่งจุด ขอบเหรียญนั่นเอง ขอบเหรียญนี้เป็นรอยเลื่อยนะเห็นไหมอันนี้เป็นรอยฟันเลื่อยที่เป็นธรรมชาติมากๆนะครับนี่ ธรรมชาติเงินเก่ารอยเลื่อยเป็นธรรมชาติเห็นไหมนี่ร่องรอยการเลื่อยเห็นไหมร่องรอยของฟันเลื่อยที่หยักเข้าไป เราไล่ดูขอบนะความเป็นธรรมชาติของการเลื่อย แบบนี้ดูง่ายนะ บางเหรียญอาจจะมีรอยแต่งนะ ผมว่าอาจจะเป็นการแต่งความเรียบร้อยครับ แต่งหลังเลื่อยอีกทีนะครับเห็นไหมขัดแต่งให้เรียบร้อย แต่จะต้องหลงเหลือรอยเลื่อยให้เราดูนะ แบบนี้นะครับรอยเลื่อยตามรอยหยักต่างๆ โอเคนะครับ แบบนี้ถือว่าครบเครื่องเหรียญปาดตาลเนื้อเงินลงยาหลวงพ่อโคนบางกะพ้อมนะครับ สวยๆรับเช่าสตาร์ทให้หนึ่งถึงสองแสนนะ ติดต่อผมต้าเพชรบุรีได้นะครับ รับเช่าพระเครื่องทุกสายทุกชนิดยอดนิยมทั่วประเทศนะครับ ติดต่อทางไลน์ที่ผมได้ให้ไว้นะครับ แอท ไซน์ ที เอ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ไลน์นี้ไลน์เดียวนะครับ ต้าเพชรบุรีครับ สวัสดีครับ